สมมติว่าในฐานะที่ผมไม่ได้อยู่ในแวดวงงานกระจกอลูมิเนียมผมเป็นบุคคลภายนอกเป็น owner หรือว่าเป็นลูกค้าที่ต้องการงานช่างอลูมิเนียมทั่วไปนะครับ
ครับครับ
การพัฒนาฝีมือช่างอย่างที่กรมเคยทำอยู่แล้วที่บอกว่าประมาณสิบกว่าปีนี้ครับจะเป็นประโยชน์ต่ออ่า เรียกว่า owner ยังไงบ้าง
สิ่งหนึ่งที่กรมคาดหวังก็คือให้มีการพัฒนา ช่างในสาขาอาชีพพัฒนาให้อยู่ในอาชีพของตัวเองได้และพัฒนาให้ทันเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น
ครับ
คนของกรมมีหน้าที่ support ในการทำงานไม่ว่าจะให้ความรู้ความสามารถนะครับหรือไม่ก็ทักษะในการทำงานให้พื้นที่ให้สถาน ความร่วมมือในการทำงานทุกด้านทุกด้านที่มีการฝึกอะไรต่างๆเนี่ยพัฒนาเขาขึ้นมา
ครับ
การร่วมมือเนี่ยต้องบอกว่าภาครัฐเนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันว่า คนที่อยู่ในสาขาอาชีพเนี่ย จะรู้เรื่องมากกว่าคนที่อยู่ในภาครัฐ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในอาชีพเนี่ยถ้าท่านเห็นความสำคัญมาช่วยกันคิดช่วยกันทำหรือไม่ก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตสินค้าผลิตเครื่องมือต่างๆก็มาสามารถช่วยกันได้ เพื่อใครครับเพราะคนที่อยู่ในอาชีพของท่านเอง ให้สามารถที่พัฒนาไปได้แล้วก็อาชีพนี้ยังอยู่กับคนไทย
ครับ
ซึ่งมีศักยภาพในการทำงานอยู่
ก็คือ